สวัสดีครับ วันนี้มีที่ดินที่สวยมาให้กันรับชมอีกแล้วนะครับผม ที่ดินห้วยบงนะครับ ตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะเป็นที่ดินวิวสวยครับ อากาศดีเป็นที่โนน วิวทุ่งกังหันลมนะครับ นี่ที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ แปลงด้านซ้ายมือติดถนนลาดยางเลยนะครับ ติดถนนลาดยาง ราคาถูกมากครับ ขายแบบด่วนๆราคาร้อนๆครับ ดูครับ ที่ดินจะเป็นแปลงนี้ เป็นที่โนนนะครับ ที่สวยมาก เนื้อที่ห้าไร่นะครับห้าไร่ ดูครับ ลมเย็นสบายมากครับ เป็นที่โนนเหมือนภูเขาเลยครับ วิวสวย เหมาะแก่การทำรีสอร์ทและบ้านสวนมากๆครับ ไว้พักผ่อนยามเกษียณนะครับ ราคาต่อไร่ไร่ละสองแสนหกหมื่นบาทนะครับ ราคานี้ไม่มีนะครับ ใกล้ถ้าติดถนนลาดยางแบบนี้ราคานี้หายากมากครับ ดูครับ ดูวิวครับผม ที่แปลงนี้จะห่างจุดสถานต้องจุดสถานท่องเที่ยวห้วยบงนะครับ ประมาณสักหกกิโลนะครับ หกเจ็ดกิโลนะครับ